กม All Star Tower Defense X นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตนะทุกคน อัปเดตนี้เป็นน่าจะเป็นอัปเดตที่ 4 นะครับ อัปเดตนี้คือตอนแรกอะเกมเหมือนมันจะตายนะทุกคน แอดเขาก็เลยแบบอัปเดตอะไรเข้ามาแบบเยอะแยะเลยนะทุกคน โอเค อย่างแรกนะครับที่อัปเดตเข้ามานะทุกคน เอ้ยแต่ผมอย่างแรกที่ผมจะแจกโค้ดกันนะครับ โค้ดตอนนี้มีทั้งหมด 4 โค้ดนะทุกคน โค้ดที่ 1 นะครับ โค้ดที่ 1 เป็นโค้ดอัปเดตที่ 4 นะทุกคน คือโค้ดอันนี้นะครับปึ๊บ อันนี้นะ อัปเดตที่ 1 ได้ reroll 25 reroll เลยนะทุกคน แล้วก็โค้ดที่ 2 นะครับ โค้ดที่ 2 ก็จะเป็นโค้ดอันนี้นะทุกคนปึ๊บ อุ้ยได้อีก 15 reroll นะทุกคน โค้ดต่อไป โค้ดที่ 3 นะครับ อันนี้ แล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งอุ้ยได้โลกาฟุตนะ แล้วก็ reroll 10 reroll แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับ โค้ดสุดท้ายก็จะเป็นโค้ดนี้นะทุกคน ได้มาทั้งหมด 19 reroll นะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะ ได้ reroll มาทั้งหมดกี่ reroll เนี่ยผมขอดูก่อน69 reroll อุ้ยถือว่าเยอะทุกนะทุกคน ถือว่าแจกเยอะนะครับ โอเค คือเหมือนว่ามันจะดึงดูดให้คนกลับมาเล่นนะทุกคน อย่างแรกนะครับที่เกมอัปเดตเข้ามานะทุกคนคือตรงตู้ summon นะครับ เป็นอันนี้คือน่าจะเป็นเบนิมารูนะทุกคนตัวละครนี้ แล้วก็ตู้บนมันเป็นมาจากเรื่องจูจูสึอะที่มันใช้เสียงอะอันนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับ แต่ตอนนี้มันมีการันตีของตัวรับมาแล้วนะทุกคนนี่เห็นปะอันนี้ของคูโคเอ้ยคูโรโร่ของผมมันเหลือแค่ 499 ทีนะทุกคนคือปกติมันน่าจะประมาณ 800 ทีนะครับ การันตีน่าจะใช้เพชรประมาณ 30,000ไปกี่เพชรนะแป๊บนึงนะ ขอคิดกัน 36,000 เพชรนะครับต่อ 1 ตัวละครนะทุกคน แต่ถ้าเราได้ 1 ตัวไปแล้วปุ๊บ ตัวต่อไปมันก็จะเป็นหลายโอ้เป็นแสนเพชรนะทุกคนถ้าจะการันตีนะครับโอเค แต่มันมีการันตีมาก็อุ่นใจขึ้นนะทุกคนโอเคครับ ก็มีตัวละครอัปเดตเข้ามาหลายตัวอยู่นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูตรงตู้ตรงนี้แล้วกันไอ้พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับปึ๊บมันจะมีผมสุ่มมาแล้วทั้งหมด 4 ตัวนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูตัวไหนวะตัวแรกนะทุกคนก็ที่ผมสุ่มมาก็เป็นตัวนี้นะครับ น่าจะมาจากเรื่องบีดปะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวต่อไปนะครับ แล้วก็เบนิมารุแล้วก็ตัวเสียง แล้วก็ตัว4ดาว อยู่ไหนวะตัวนี้ EVO ได้เหมือนกันนะทุกคนนี่ขึ้นไป 5 ดาวได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนี่เลเกนนะทุกคนก็ EVO ได้เหมือนกันนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปสุ่มตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่งก่อนละกัน มันใช้4ตัวนะทุกคนตัวผู้หญิงอะนี่ตัวละครนี้นะสุ่มเลยปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมเอ้ยเมื่อกี้ได้เบนี้มา โอเคไม่ได้โหผมต้องการตัวผู้หญิงอีกแค่ตัวเดียวโอเคได้ละ โอเคประมาณนี้แล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือระบบใหม่นะทุกคนคือระบบ Tower นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับให้เราเดินมาข้างๆโกนะทุกคน นี่มันจะอยู่ข้างๆเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบว่าระบบหอคอยนะทุกคนตรงนี้นะครับแล้วก็ระบบ boss rush นะครับทุกเกมต้องมีนะทุกคน boss rush เนี่ย นี่เห็นปะมันก็จะได้เพชร 1,500 เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมไปลงให้ดูนะเดี๋ยวสักครู่แล้วก็ระบบ tower นะครับ อันนี้มันไม่รู้ว่ามันมี กี่ชั้นนะทุกคน แต่มันมี top board ด้วยนะเห็นปะมันมี top tower ด้วยนะทุกคน โอเคแล้วก็ อย่างต่อไปนะครับ อย่างต่อไปคือ event summer นะทุกคน event summer ได้ทำการเอากลับมาแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ตรงนี้นะ นี่อันนี้นะทุกคนได้ทำการเอากลับมาให้ทุกคนเล่นแล้วนะครับเราสามารถลง story แล้วได้พลุเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนตอนนี้นะครับนี่ คอโคไดเนี่ยเอากลับมาให้ทุกคนเล่นละใครจะเล่นก็เล่นนะแต่ผมไม่เล่นละขี้เกียจ เล่นแม่งโคตรยากแล้วก็ตรงนี้นะทุกคนได้ของแบบเยอะขึ้นนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ ผมรับเลย อันนี้ผมทำไว้ตั้งแต่อัปเดตก่อนอะดูดิ ได้ก็เยอะพอสมควรนะทุกคนแบบว่าเราไม่ต้องไปเล่นอะเราแค่แบบปล่อยมันไปชิวๆอะ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ย่านต่อไปนะทุกคนโอ๊ย มาเข้ามาทำไมเนี่ย ย่านต่อไปนะครับก็ตรงนี้นะครับคือมันจะรีแล้วนะทุกคน2กับ3น่าจะรีแล้วนะครับเหลือแค่1น่าจะยังไม่รีนะทุกคนโอเคประมาณนี้ แล้วก็ย่านต่อไปนะครับคือตรง tower นะทุกคนเนี่ยพวกลง ตัวนี้มันก็มีการันตีแล้วนะครับเนี่ยเห็นปะ25 ครั้งนะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปดูของไอ้นี่ก่อนว่ามันการันตีกี่ครั้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือของคาไคนุก็25 ครั้งเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ย่านต่อไป คือฟิเซอร์นะครับปึ๊บปึ๊บ ฟิเซอร์ก็25 ครั้งเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็25 ครั้ง น่าจะ25 ครั้งทุกตัวนะคือแบบว่าลง25 ครั้งก็แบบว่าได้แน่นอนนะทุกคน แล้วก็ย่านต่อไปนะครับ คือ NPC มาใหม่นะทุกคน NPC ที่หาของ EVO นะครับ ตัวแรกนะทุกคนก็จะเป็นของเรื่อง Mob Psycho นะครับนี่ตรงนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่นะทุกคน ก็น่าจะเอาไป EVO Legen อะน่าใช่นะทุกคนตัวนี้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับให้เราเดินเข้ามาในที่ซื้อ skin นะนี่ตัวละครนี้นะ อันนี้มัน EVO อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน EVO อันนี้ EVO ใครก็ไม่รู้นะทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของไอตัวเสียงอะทุกคนตัวละครนี้นะครับ แล้วก็มี เฮ้ยตัวไหนอีกตัววะ อยู่ไหนจ๊ะ อ๋อตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะทุกคนตรงนี้น่าจะมีประมาณ2ตัวนะครับคนแล้วก็ ของที่เราสามารถหาได้จากอควาเราต้องเดินมาทางนี้นะทุกคนนะเห็นปะ เรามาตู้ summon ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะทุกคนมาทางนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แล้วก็เดินตรงมาเลย นี่นะครับเราสามารถมาลงได้ตรงนี้แล้วนะทุกคนคือมันย้ายที่มาข้างหลังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอย่างต่อไปผมจะไปลงให้ดูนะว่า boss rush หรือว่า tower มันแบบว่าลงยากแค่ไหนนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอ้เดินช้าแท้วะ เอ้ยแล้วก็โกตรงเนี้ยมันรีทุก4ชั่วโมงแล้วนะทุกคน ปกติมันจะรีทุกๆประมาณ1วันปะแต่ตอนนี้มันรี4ชั่วโมงอะนะ แล้วก็เรื่อง EXP เนี่ยมันจะคูณทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะทุกคนมันจะคูณ2นะครับ เดี๋ยวผมจะลง boss rush ให้ดูก่อนละกัน เอ้ยลง tower ก่อนละกัน มันเป็นของใหม่อ่ะโอเคลง tower ก่อนละกันว่ามันจะเล่นยากหรือเปล่านะ โอเคนะครับเข้ามาแล้วอ้าว ทำไมมันถึงไม่มีสักตัวละครเลยอ่ะ งงว่ะ เอ้ยเหมือนว่ามันจะสุ่มตัวละครนะทุกคนด้านเนี้ย เฮ้ยจริงด้วย อะไรวะเนี่ย อ๋อสุ่มปึ๊บ อ่ะก็ไม่สุ่มนี่ว่ะ ก็ให้เราเลือกได้เลยผมขอเลือกเป็นอิจิโกะแล้วกัน อิจิโกะ3ดาวอุ้ยแสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ แนวใช้ฝีมืออีกอันนึงเลยนะทุกคน เพราะว่า คือแบบ เราต้องแบบว่าเลือกตัวดีๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะให้เลือกทุกๆกี่เวฟนะทุกคนแต่ว่าผมว่าถ้าเป็นตัวเดียวไม่ไหวแน่นอน เดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วกัน โหไม่น่าไหวว่ะอย่างเงี้ย คืออาจจะเลือกโบลี่น่าจะถูกต้องนะทุกคนถ้าใครเลือกโบลี่มาผมคิดว่าน่าจะคิดถูกนะครับแต่ผมน่าจะคิดผิดนะที่เลือกอิจิโกะมา หรือเปล่า อาจจะไม่ผิด เฮ้ยอิจิโกะก็โหดอยู่ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เฮ้ยเหมือนว่ามันจะเอ้ยมันจะให้เลือกแค่ตัวเดียวจริงเหรอ น่าจะจบแล้วนะทุกคนน่าจะให้เลือกแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็น่าจะจบเกมเลยนะ Powerful 1อ๋อ อันนี้ยังไม่ต้องอัพเราควรแบบแบ่งอัพนะทุกคนเพราะว่ามีตัว powerful อ่ะมันจะได้ช่วยกันตีนะครับ เฮ้ย ผมคิดว่าอันนี้อัพไป2ขั้นพอแล้วก็อันนี้อัพเป็นขั้นที่4จะได้แบบตีแรงๆนะทุกคน แต่ด่านแรกมันก็ชิลอยู่แล้วแหละ โอเคตันละ อีกตัวหนึ่งโอ้มันให้เลือกตัวเดียวจริงด้วย โอ้ยอย่างนี้ก็อาจจะยากนะทุกคนถ้าแบบไปหลังๆอะต้องเลือกดีๆหน่อยอะ ปึ๊บ โอเคตัวคนตายละ โอเคตาย เอ้ยเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักตาแล้วกัน มันแบบง่ายเกินอ่ะเนี้ยเอ้ยมันได้อะไรเนี่ย Tower Token ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอีกตาหนึ่งแล้วกันขอเล่นอีกตานะ โอเคนะครับแล้วก็มาอีกตาแล้วนะทุกคนขอเล่นอีกตาหนึ่งอีกตาเอ้ยอ๋อหุยคือเราเลือกตัวอะไรมันก็แบบเล่นได้ตัวนั้นเหรอหรืออะไรอ่ะ อันนี้มันคือเอ้ยมันเป็น Tower 2อ่ะ คือเราเลือกตัวไหนได้ตัวนั้นเลยเหรอ อะเอาดีจริงดิ โอ้โหอย่างงี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่ะจริงดิ คือเหมือนว่ามันเลือกตัวไหนแล้วก็จะใช้ตัวนั้นเลยนะทุกคนเพราะผมเลือกอิจิโกะมามันก็ให้ใช้อยู่ตัวเดียวอะ หรือไม่ก็มันอาจจะให้เปลี่ยนที่หลัง ใช่หรือเปล่า โอ้ยแต่ว่ามันลงได้แค่คนเดียวเลยนะทุกคนหมดอันเนี้ย เออปึ๊บ โอเคก็ลงน่าจะลงได้แค่คนเดียวนะครับโหมดนี้ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยแต่ว่ามันให้ใช้ตัวเดียวอะโอ้โหจบกันที่ผมเลือกตัวนี้มาน่าจะเลือกโบลี่มา โบลี่น่าจะโหดกว่านะทุกคนโหดกว่าตัวนี้แน่นอนเพราะว่าตัวนี้มันไม่ตีแอร์อะ ถ้าตัวแอร์มาเราก็จบแล้วก็แตก โอ้1,400เลยเหรอ เดี๋ยวผมขออัพให้ตันสักตัวหนึ่งแล้วกันสู้เดิมสู้เดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่า400โอเคครบละ มันตีแอร์ไหมเนี่ย โอ้มันไม่ตีแอร์จริงด้วย จบกัน โอ้อย่างงี้ถ้าตัวแอร์มาเลือกอิจิโกะมานี่จบเลยนะทุกคน โอเค ไออิจิโกะมันก็โหดนะทุกคนเอาจริงอะมันก็แบบพอใช้ได้อะ โอเคชุดท้ายละ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแต่ว่าเราไม่รู้เลยอะว่าโทเค็นมันสามารถเอาไปแลกอะไรได้นะทุกคน โอเคจบละ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนอกเกมนะทุกคนโอเคนะครับเราก็ออกมาแล้วนะทุกคนก็อัปเดตนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะทุกคนก็แบบมีอะไรให้ทำเยอะขึ้น น่าจะเรียกคนกลับมาเล่นได้พอสมควรนะครับเพราะว่า มันแบบว่ามีอะไรให้ทำมากขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่า Tower มันแลกอะไรได้หรือเปล่านะ เออมันแลกตรงไหนอะ เออ เมื่อกี้ผมได้โทเค็น Tower มานะทุกคนNPC มันก็ไม่มีให้แลกด้วย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเมื่อกี้ผมได้โทเค็นอะไรมา Token token เนี่ย token tower เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้เนี่ย โอ้ยงงว่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะ อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับบ๊ายบายเอ้ยมียามีมาอีกตัวหนึ่งโอเคไปละบ๊ายบาย